สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อพงษ์ธีระพงษ์นะฮะ สวัสดี FC ผู้มีใจรักบ้านกันทุกๆคนครับ วันนี้ฮะจะพาเพื่อนๆมาชม 10 แบบบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม ในปี 2022 ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับผม แบบแรกครับ เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นรูปทรงตัว L ฮะ หลังคาซ้อนกันสวยงามเลยนะครับผม ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตรครับผม งบก่อสร้าง 1.2 ล้านบาทครับ ดูแบบบ้านหลังที่ 2 กันเลยครับ เป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นฮะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ พื้นที่ใช้สอย 76 ตารางเมตรครับ งบก่อสร้างครับอยู่ที่ 630,000 บาทครับ มาดูแบบบ้านหลังที่ 3 กันต่อเลยนะฮะ เป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นครับ ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องโถงฮะ พื้นที่ใช้สอย 92 ตารางเมตรครับ งบก่อสร้างครับ อยู่ที่ 770,000 บาทครับ มาดูแบบบ้านหลังที่ 4 ครับ เป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นฮะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ พื้นที่ใช้สอย 52 ตารางเมตร ราคาครับอยู่ที่ 480,000 บาทครับ แบบบ้านหลังที่ 5 ฮะ เป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นครับ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ มีระเบียงหน้าบ้านพร้อมโรงจอดรถด้วยครับ พื้นที่ใช้สอย 121 ตารางเมตรครับ ราคาก่อสร้างอยู่ที่ 700,000 บาทครับผม แบบบ้านหลังที่ 6 ฮะ เป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นครับ ขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีระเบียงหน้าบ้านพร้อมโรงจอดรถครับผม พื้นที่ใช้สอย 95.5 ตารางเมตรครับ ราคาก่อสร้างอยู่ที่ 760,000 บาทครับผม มาดูหลังที่ 5 กันต่อเลยนะครับ เป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นครับ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยครับผม พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 59.5 ตารางเมตรครับ งบก่อสร้าง 540,000 บาทครับผม แบบบ้านหลังที่ 8 ครับ เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นฮะ ขนาด 4 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ หลังนี้เพิ่มห้องนอนแทนห้องครัวนะครับ พื้นที่ใช้สอย 92 ตารางเมตรครับ งบก่อสร้างอยู่ที่ 720,000 บาทครับผม แบบบ้านหลังที่ 9 ครับ เป็นแบบบ้านทรงโมเดิร์นฮะ มีขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ด้านหลังบ้านครับทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะฮะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวหลังบ้านนะครับ พื้นที่ใช้สอย 92 ตารางเมตรครับ งบก่อสร้าง 740,000 บาทครับผม มาดูหลังที่ 10 ครับ หลังสุดท้ายเลยนะฮะ เป็นแบบบ้านหลังที่ 10 ครับ เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นฮะ มีขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ มีระเบียงหน้าบ้านพร้อมโรงจอดรถด้วยครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 92 ตารางเมตรครับ งบก่อสร้าง 690,000 บาทครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่คมสันฮะ พี่คมสันทีมงานหวานเจี๊ยบฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อพงษ์ธีระพงษ์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ